ไม่มีโทษนะการงานไม่มีโทษในการงานที่เป็นประโยชน์ที่ดีงามเนี่ยก็มีกำลังนะอันนี้ก็เป็นกำลังที่สำคัญเหมือนกัน นะแล้วก็สังคหะพละกำลังของการสงเคราะห์ การเกื้อกูลช่วยเหลือกันเนี่ย นะ มีสังคหะ การเกื้อกูลช่วยเหลือกัน นะการสงเคราะห์กันสังคหะสงเคราะห์เกื้อกูลช่วยเหลือกัน ให้ได้รับประโยชน์ในแง่เชิงต่างๆนี่อันนี้โอ้ดีมากเลยแหละนะ กำลังนี่จะดีมาก บางทีคนเราเนี่ยก็จะเคยเหมือนกันนะเพลียๆล้าๆเมื่อยๆนะโอ้โหเหนื่อย นะเรี่ยวแรงกำลังอะไรต่างๆมันไม่ค่อยจะมีมัน มันล้าๆนะ อยากจะพักแต่เสร็จแล้วก็โอ้มีเหตุการณ์ที่คนเดือดร้อนให้เราต้องช่วยนะโอ้โหพอเราไปช่วยเนี่ยมันพลังมาจากไหนก็ไม่รู้นะลุ่ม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 ขึ้นมาเลยนะ โอ้อาจารย์เห็นพลังของสังคหะพละ พลังลุ่ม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 ขึ้นมาเลยมีแรงขึ้นมาเลยจากเพลียเพลียเมื่อยเมื่อยแรงมาจากไหนก็ไม่รู้ <laughs> และและเชื่อว่าที่มีพลังเยอะอยู่ทุกวันนี้นะโดยภาพรวมที่ ทำงานมาโอ้โหนะทำงาน ศาสนาเข็นกงล้อธรรมจักรมายี่สิบกว่าปีนี่นะ แล้วมีพลังทำงานแทบทุกวันนี่นะเนี่ยมีพลังทำงานกันมาตลอดตลอดตลอดนี่ ก็รู้สึกว่าพลัง เกินกว่าปกติที่เรา ที่เราเคยมีมาตั้งแต่ยังไม่ปฏิบัติธรรม ตั้งแต่ยังไม่ปฏิบัติธรรมรู้สึกว่าตัวเองไม่มีพลังขนาดนี้ อาจารย์รู้สึกอย่างนั้นนะทำไม่ได้ขนาดนี้ถ้าทำขนาดนี้ทั้งเหนื่อยทั้งป่วยเลยตายเลยนะร่างกายพังหมดนะนะ เอ๊ะแต่เรารู้สึกว่ามีพลังมากนะมากเกินกว่าปกติเลยนะตั้งแต่มาปฏิบัติธรรมนะลดกิเลสไปช่วยเหลือผู้อื่นไปนี่มัน โอ้โหรู้สึกมันมีพลังอาจารย์รู้สึกอย่างนั้นนะ แรงมาจากไหนก็ไม่รู้ รู้สึกไม่มีแรงมากกว่าเดิมบ้างไหม เออมีนะไหนท่านใดรู้สึกมีแรงมากกว่าเดิมหน่อยโอ้หลายท่านเหมือนกันใช้ได้ใช้ได้ นะภาพรวมๆเนาะ เรามีแรงมากขึ้นกว่าเดิมโอ้มหัศจรรย์เนาะ นี่วิธีเพิ่มแรง นี่แหละเป็นกำลังสี่อาจารย์ว่านะเป็นปัญญาพละกำลังของปัญญาที่เราชำระกิเลสได้เราเข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้งวิริยะพละกำลังของความเพียรมีอิทธิบาทมีฉันทะ วิริยะจิตตวิมังสาอนวัชพละกำลังของการงานนั้นไม่มีโทษเราทำกิจกรรมการงานที่ไม่มีโทษกิจกรรมการงานทั้งทาง ทำกับวัตถุทั้งช่วยเหลือคนให้พ้นทุกข์ นะให้ได้สุขภาพดีให้ได้ จิตใจที่ดีที่พ้นทุกข์ที่ผาสุกอย่างเงี้ยให้ได้เหตุการณ์ดีๆ สังคหพละกำลังของการสงเคราะห์ นะเกื้อกูลช่วยเหลือกัน นี่แหละมันจะเกิดกำลังอันนี้ขึ้น นะกำลังของการสังคหพละ นะการได้เกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่นมันมีพลังจริงๆนะทำไปเถอะอาจารย์จึงไม่แปลกใจทำไมพระพุทธเจ้าท่านมีกำลังมากที่สุดเลย หรือ ปางหนึ่งที่ท่านบำเพ็ญเป็นพระเตมีใบนะ โอ้พลังมหาศาลเลยจับเกวียนมือเดียวหมุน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 เลยนะ พลังขนาดนั้นเลยนะอย่างนี้เป็นต้นนะ นี่พลังโอ้โหยอดเยี่ยม อย่างเราได้ช่วยกันนะโอ้โห มาตลอดเวลานี่แหละตั้งแต่บำเพ็ญกันมาโดยเฉพาะมาสานพลังกันบำเพ็ญหนักๆเลยนะที่ภูผาฟ้าน้ำเนี่ย โอ้โหถ้าไม่ได้สานพลังกัน นะทำสังคหพละทั้งเกื้อกูลช่วยเหลือกันเองทั้งท่านช่วยเหลือท่านผู้ชมทางบ้านนะท่าน พี่น้องประชาชนต่างๆถ้าไม่ได้สานพลังกันช่วยเหลือเนี่ยจะมีกำลังจะมีความสำเร็จขนาดนี้ไหม มันไม่ได้หรอกเนาะ อันนี้เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่นะเป็นพลังพุทธพจน์เจ็ด เป็นการสานพลังกัน นะพุทธพจน์เจ็ดอปริหานิยธรรมเจ็ดคนดีมีอริยศีลสานพลังกันนี่โอ้เกิดเรื่องมหัศจรรย์ขึ้นได้เยอะทีเดียวนะ อาจารย์ก็เห็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะที่ภูผาฟ้าน้ำ เกิดการพัฒนาการทั้งรูปธรรมนามธรรมที่ ยอดเยี่ยมนะยอดเยี่ยม อาจารย์ว่าอย่างนั้นนะ โอ้โห น่า ซึ่งมัน โอ้เป็นเรื่องมหัศจรรย์นะไม่น่าเชื่อคนเราจะทำกันได้ขนาดนี้ นะ นะทำกันแล้วก็เกิดความเจริญขึ้นมาได้ นี่แหละ จากกำลังสี่ ปัญญาพละวิริยะพละอนวัชชพละแล้วก็สังคหะพละ ยิ่งรวมพลังกันยิ่งพลังกันเยอะ นะ กำลังสี่ จะทำให้พ้นภัยห้ากำลังสี่จะพ้นภัยห้า นะภัยห้ามีอะไร อาชีวิตกับภัยภัยเนื่องด้วยการเลี้ยงชีพนะพ้นเลยนะภัยเนื่องด้วยการเลี้ยงชีพหมายความว่าจะไม่มีกินเนี่ยนี่เราสานพลังกันทำกำลังสี่เนี่ย เป็นไงมันจะมันจะอดตายไหมนี่ฮะ อาจารย์ว่ามันจะตายเพราะไม่อดนะนะ แต่อดนี่จะไม่ตาย นะแต่ถ้า ไม่อดนี่เราจะตายนะจะตายเพราะไม่อดนี่แหละ นะ เราช่วยกันทำดีพอมีกินบ้างไหม อ่ามีเนาะโอ้โหยิ่งช่วยกันทำเนี่ยก็ยิ่งจะมีกินยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะเลี้ยงชีพมีกินมีใช้มันจะมีกินมีใช้ไปเรื่อยๆนะอสิโลกภัยภัยจากการถูกติเตียน นะเราจะถูกติเตียนจากสัตบุรุษจากหมู่มิตรดีไหม นะถ้าเราทำถูกตรงถูกติเตียนไหม ไม่ถูกไม่ถูกติเตียนหรอกถ้าเราทำได้ถูกตรงอย่างนั้นจากสัตบุรุษจากหมู่มิตรดีนะจะไม่ถูกติเตียน หรือแม้จะติเตียนด้วยวิบากเราจะทุกข์ใจไหม ไม่ทุกข์ใช่ไหมจะมีหมู่มิตรดีจะมีใครก็ตามในโลกติเตียนเราแต่เราเข้าใจธรรมะแจ่มแจ้งเข้าใจเรื่องวิบากเราจะทุกข์เพราะถูกติเตียนไหม ไม่ทุกข์อันนี้เขาเรียกว่าพ้นภัยจากการถูกติเตียน นะหนึ่งใครติเตียนเราเราก็ไม่ทุกข์ เพราะว่าเราเข้าใจเรื่องวิบากถ้าเขาติเตียนมาถูกเป็นไงเราเอามาแก้ไขถ้าติเตียนมาไม่ถูกเป็นไงนะเอามาล้างใจเอามาล้างวิบากใช่ไหมเอามาล้างทุกข์ใจเอามาล้างวิบากโชคดีอีกแล้วได้หมดอีกแล้ว เราทำไม่ดีมามากกว่านั้น นะ ในชาตินี้หรือชาติก่อนๆนี่เป็นต้นนะ แล้วก็รับบางส่วนเท่านั้นเอง รับแล้วก็หมดไปก็โชคดีขึ้นใช่ไหมการถูกติเตียนแบบนี้เราก็ไม่ทุกข์เพราะเรามีปัญญา นะในการกำจัดกิเลสได้ไม่มีความทุกข์อะไร หรือแม้แต่การส่วนการถูกติเตียนจากสัตบุรุษจากหมู่มิตรดีถ้าทราบข้อมูลท่านทราบข้อมูลเราดีแล้วท่านไม่ติเตียนเรา ถ้าเราทำถูกต้องดีแล้วอย่างนี้ท่านไม่ติเตียนเราท่านก็มีแต่ชื่นชมเท่านั้นนะนี่ชื่นชมมีเคารพศรัทธามีชื่นชมเท่านั้นนะนะ นี่คือสัจจะอย่างนี้ ส่วน อสัตบุรุษในธรรมดาเขาไม่รู้เรื่องเขาก็ติเตียนได้เหมือนกัน คนที่ นะ เป็นอเวนยสัตว์ สัตว์ที่เข้าใจธรรมะไม่ได้ก็ต้องติเตียนเป็นธรรมดานะซึ่งแท้ที่จริงมันก็เขาติเตียนก็เป็นวิบากของเขาส่วนที่เราโดน นะ เขาติเตียนมันก็จะเป็นวิบากของเขาที่จะไปให้ผลเขาต่อไป ในภพชาติที่ทำแล้วก็ชาติต่อไป ส่วนเราโดนติเตียน คืออะไรมันก็คือวิบากเรานี่แหละที่เราทำมานี่แหละนะ รับแล้วก็หมดไปก็โชคดีขึ้นเท่านั้นเองนะเข้าใจอย่างนี้ก็พ้นภัยจากการถูกติเตียน นะ ปริศารัชภัย ภัยที่สะทกสะท้านในบริษัทนะ เราเข้าสู่บริษัทเข้าสู่หมู่มิตรดีจะสะดุ้งสะเทือนสะทกสะท้านไหม ไม่เพราะเราเป็นผู้ที่มีศีลใช่ไหมเรามีปัญญาดีแล้วเรามีโอ้โหปัญญาพละผู้มีปัญญาจะมีศีลไหมมีศีลผู้มีศีลจะมีปัญญาไหมอ่ามีปัญญานะเรามีปัญญาเราก็จะมีศีลเราจะมีปัญญาในการปฏิบัติศีลที่ถูกตรงมีวิริยะที่ถูกตรงมีอนวัชชะนะการทำงานที่ถูกตรงอันไม่มีโทษอันเป็นประโยชน์สังคหะพละนะกำลังของการเกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่น นะ เรามีกำลังอันนี้อยู่แล้วเนี่ยโน่นะเราก็นะ เป็นผู้มีศีลที่สมบูรณ์ทั้งประโยชน์ตนประโยชน์ท่านก็จะนะไม่สะทกสะท้านในบริษัท เราเข้าสู่หมู่กลุ่มมิตรดีแล้วก็ไม่หวั่นไหวไม่สะทกสะท้าน ปริสารัชภัย ภัยที่ไม่สะทกสะท้านในบริษัทในหมู่กลุ่ม ก็ไม่สะทกสะท้านแต่ถ้าเราทำผิดศีลเป็นไงมันสะทกสะท้านไหมโอ้สะทกสะท้านนะ นั่งก็นั่งไกลๆหลบเสาอยู่นั่นแหละนะ มันสะทกสะท้านนะ นะเหมือนที่อาจารย์เคยพูดหลายท่านเลย พอมาเข้าค่ายเนี่ยนะโอ้โหได้ศีลได้ประโยชน์สุขไปนะร่างกายพร้อมเพรียว นะแข็งแรงจิตใจดีงามผาสุก นะห่างจากหมู่ไปนานเข้านานเข้านะกลับมาอีกทีบวมมาเชอะนะ อ้วนมาเชอะบวมมาเชอะนะ นะไปเสพอะไรก็ไม่รู้นะ เออนั่นแหละไปเสพกิเลสเสพพิษมาเป็นไงเออเวลาจะเข้าหมู่ก็เป็นไง ห่างๆหน่อยแล้วนะยิ่งจะมาพบหน้าอาจารย์นี่โอ้โหนะนู่นอยู่ไกลๆนู่นแหละนะ บังเสาอยู่นู่นนะ นะยังยังไม่กล้ามาพบหน้าหรอกนะ หลายวันเข้าเป็นไงศีลดีขึ้นนะ ทานอาหารที่เป็นประโยชน์ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์นะ นะศีลลดกิเลสทำความดีเออศีลดีขึ้นร่างกายดีขึ้นเป็นไงเออเริ่มออกจากเสามาแล้วทีเนี้ย ก็จะเริ่มออกจากเสามา <laughs> เริ่มออกจากเสามาพบหน้าพบตานะหมู่กลุ่มมาพบหน้าพบตาอาจารย์แล้วนะอย่างนี้เป็นต้นนะ <laughs> มาพบมาเจอกันแล้วอย่างนี้เป็นต้น ก็จะ ไม่สะทกสะท้านนะไม่หวั่นไหว จะกล้ากล้าอาจหาญนะในการเข้าหมู่นะก็มีความกล้ากล้าอาจหาญ นะอย่างนี้เป็นต้นไม่เก้อย่างนะ ไม่ สะทกสะท้านเก้อย่าง <coughs> อย่างนี้เป็นต้นนะไม่ครั่นครามไม่เก้อย่าง นะแต่จะมีความกล้ากล้าอาจหาญในการเข้าสู่บริษัทนะเรียกว่าปริสารัชภัยนะเพราะว่ามีความดีที่เจริญดีในพุทธะที่เจริญขึ้นเจริญขึ้น แล้วก็ มรณะภัยภัยจากความตาย นะก็พ้นภัยจากความตายด้วยสองอย่างหนึ่งปฏิบัติได้ดีนี่ก็แข็งแรงอายุยืนก็ไม่ตายง่ายๆเนี่ยเอาอย่างเงี้ยนะไม่ตายง่ายๆแข็งแรงอายุยืนนะปฏิบัติถูกตรงทั้งกำลังสี่นี่แหละ นะกำลังสี่นี่แหละทำให้แข็งแรงอายุยืนเนี่ยทั้งปัญญาพละวิริยะพละวานวัชพละสังขหพละนี่แหละ ก็ทำให้แข็งแรงอายุยืนเลยนะเนี่ยใครเกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่นมากๆมากๆนะมีปัญญาชำระกิเลสปัญญาทำกุศลมีความเพียรมีการงานที่ดีงามไม่มีโทษแล้วก็เกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่นนี่จะเป็นพลังที่ทำให้แข็งแรงอายุยืนนะ ไม่ตายง่ายๆนะมีพลังความดีช่วยไม่ตายง่ายๆนะ <laughs> ไม่ตายง่าย นี่ความอันหนึ่งความหมายหนึ่งก็คือแม้จะต้องตายก็ไม่ทุกข์ใจ เพราะอะไรเพราะหนึ่งถ้าล้างกิเลสหมดเลยจะปรินิพพานก็ได้จะต่อโพธิสัตว์ก็ได้ เลิกได้หมดนะศูนย์ก็ได้ต่อโพธิสัตว์ก็ได้ นะอันที่สองเป็นไงต่อให้ล้างกิเลสยังไม่หมดแต่เราได้ล้างกิเลสมากขึ้นไปเป็นลำดับทำความดีมากขึ้นไปเป็นลำดับต่อให้เราต้องตายไปข้างหน้าดีขึ้นกว่าเดิมไหมดีขึ้นกว่าเดิม ชีวิตข้างหน้าดีขึ้นกว่าเดิมเราไม่ทุกข์อะไรดีขึ้นกว่าเดิมจะไปทุกข์อะไร ใช่ไหม นะองค์ประกอบต่างๆดีขึ้นกว่าเดิมแล้วก็เข้าสู่กระแสพุทธะนะได้ เข้ากระแสพุทธะได้อยู่กับหมู่กลุ่มที่แน่นแฟ้นกว่าเดิม มันจะทุกข์อะไรไหม มันจะไปทุกข์อะไรใช่ไหมพลังเราเข้าสู่พุทธะมากขึ้นกว่าเดิมเพราะฉะนั้น หลักประกันในการได้เข้าหมู่กลุ่มในอยู่ในจุดที่แน่นแฟ้นกับหมู่กลุ่มมากขึ้นกว่าเดิม นะโอ้ไม่มีความทุกข์ใจอะไรหรอก นะอยู่ในกระแสพุทธะอยู่แล้ว กุศลก็มากกว่าเดิม เพราะงั้นวิบากก็ลดลงด้วยนะเราเสียชีวิตไปวิบากก็เบาบางลงกุศลก็มากขึ้น นะ พลังเชื่อมต่อกับหมู่มิตรดีก็มากขึ้น เมื่อตายไปเราก็ไม่หวั่นไหวอะไรนะมรณะภัยภัยจากความตายไม่หวั่นไหว เพราะชีวิตมีแต่ มุ่งสู่การ ตรัสรู้สู่ความพ้นทุกข์ตามที่พระพุทธเจ้าสอนเท่านั้น ปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์ไปเป็นลำดับคุณค่าประโยชน์ในชีวิตก็มากขึ้น การสานพลังกับหมู่มิตรดีกันแน่นแฟ้นขึ้น โอ้จะไปหวั่นไหวอะไรล่ะมันไม่มีอะไรต้องหวั่นไหวแล้ว นะนี่คือการพ้นภัยจากความตาย นะไม่ไม่ทุกข์ใจอะไร <coughs> นะ ข้อที่ห้าทุคติภัยภัยไปสู่นรกทางเสื่อม นะ เป็นไงถ้าเราได้เข้าใจธรรมะแจ่มแจ้งเข้าใจกรรมดีกรรมชั่วแจ่มแจ้ง นะเข้าใจกิเลส นะกิเลสบาปแจ่มแจ้งแล้วก็ลดละกิเลสจิตเรามุ่งมั่นกำจัดกิเลสไปเป็นลำดับลำดับลำดับ นะมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งที่ดีงาม นะที่เป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านอย่างรู้เพียรรู้พัก นะ จิตวิญญาณเข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้งจะไปสู่ทางเสื่อมไหม ไม่ไปหรอกมันไม่ไปหรอกทางเสื่อมมันจะไปแต่ทางเจริญเท่านั้น นะจะไปเสื่อมจากพุทธะ นะเสื่อมจากกุศล นะไม่มีทาง นะไม่มีทางที่จะไปสู่ อกุศลไปสู่บาป นะสู่กิเลสบาปสู่อกุศลไม่มีทางมีแต่จะ ไปสู่การลดกิเลสไปเรื่อยๆให้กิเลสเบาบางไปเรื่อยๆให้พุทธะเจริญขึ้นไปเรื่อยๆให้ กุศลเจริญไปเรื่อยๆ ก็จะพ้นภัยเหล่านี้ นะ นี่แหละก็เป็นกำลังของการเกื้อกูลช่วยเหลือกัน นะยิ่งเกื้อกูลช่วยเหลือกันเท่าไหร่เท่าไหร่นะพลังยิ่งมากเท่านั้นเท่านั้นไม่เชื่อลองทำดูนะ เออไม่เชื่อลองทำดู นะ หรือทำกลับกันก็ได้กับการไม่ช่วยเหลือผู้อื่นเป็นไงโอ้ยพลังหมดไปเรื่อยๆต้องอยู่เฉยๆไม่ต้องทำการงานอะไรไม่ช่วยเหลือใครเป็นไง แรงก็จะหมดไปเรื่อยๆหมดไปเรื่อยๆหมดไปเรื่อยๆเท่านั้นแหละหมด จริงๆหมดจริงๆถ้าใครไม่ขนขวาย ทำการงานนะที่เป็นประโยชน์นี่ โอ้โหทำการงานที่เป็นประโยชน์แล้วก็เกื้อกูลช่วยเหลือกันนะ แรงมันจะหมดไปเรื่อยๆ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 เลยนะแรงจะหมดไปเรื่อยๆเลย นี่เป็นสัจจะอย่างเงี้ย แต่ผู้ใดขนขวายการงานที่ดีงามที่เป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน นะขนขวายช่วยเหลือเกื้อกูลหมู่มิตรดีเกื้อกูลช่วยเหลือประชาชน นะพี่น้องผองชนที่เดือดร้อนนะโอ้พลังจะมาจากไหนก็ไม่รู้ลืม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  มันแหมใช้ยิ่งใช้ไปยิ่งได้มายิ่งใช้ไปยิ่งได้มาแต่ที่ยิ่งใช้ไปยิ่งหมดเนาะเออมันก็หมดมันก็ได้แล้วมันก็เมื่อยเนาะพักแต่ว่าเป็นไงโอ้โหพักสักครู่เป็นไงมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาจากไหนก็ไม่รู้เยอะกว่าเดิมอีกมาอีกแล้วยิ่งช่วยเหลือได้ผลเป็นไงยิ่งมีแรงไหมโอ้โหยิ่งมีแรงนะ การงานจะเป็นการงานด้านวัตถุข้าวของก็ตาม นะการงานยิ่งการงานช่วยคนเป็นไงยิ่งช่วยคนได้ผลเป็นไงโอ้โหเขาลดทุกข์ใจทุกข์กายเรื่องร้ายได้ดีแรงมาไหมมาลืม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 เลยแรงเรายิ่งมาเลยนะยิ่งมาเลยอาจารย์ทำไมมีแรงเยอะก็เพราะอันนี้แหละนะโอ้โหยิ่งช่วยเหลือผู้คนไปแล้วก็เห็นยิ่งได้ข้อมูลว่าโอ้ลดทุกข์ใจทุกข์กายเรื่องร้ายได้โอ้โหนะยิ่งมีแรงลืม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 เลยนะ <laughs> เอาจริงๆนะ ยิ่งมีแรงเลยนะโอ้ยิ่งดีเลยนะหรือการงานที่ทำโอ้โหมันเจริญก้าวหน้าดีโอ้โหทำกสิกรรมไร้สารพิษเจริญรุ่งเรืองนี่เนี่ยเนี่ยเห็นไหมข้างหน้านี่ก็โอ้โหเนี่ย นะเอาเจาะนะ <laughs> เจริญรุ่งเรืองเอาเจาะเนาเราก็กำลังพัฒนาเนาะ เอ้ามันรุ่งเรืองขึ้นไปตั้งแต่ก่อนไม่มีกินอย่างเงี้ยนะเนี่ยกะหล่ำปลีก็ไม่มีกินนะเนี่ยมาอะไรเนี่ยนะอะไรนะ ไอ้มะเขือเขือเนี่ย นะ มะเขือเทศเนอะนะ นะพูดได้แต่อีสานนี่แหละนะคล่องคล่องปากหน่อย <laughs> เออมะเขือเทศบ้างนะอะไรบ้างเนี่ยนะโอ้โหนะ ผลไม้ต่างๆนะ อาหารการกินแต่ก่อนไม่มีกินนะเนี่ยไม่มีกินนะเนี่ยเดี๋ยวนี้ชักจะมีกินมากขึ้นมากขึ้นนะเนี่ย นะกะหล่ำปลีหัวใจกับรูปหัวใจนะเนี่ยมะเขือเทศบ้าง อะไรเนี่ยนะมาปลางนะนะพี่น้องมาปางมาฝาก มายงชิดนะอ่าแล้วก็ใบอันนี้นะโหเริ่มโตขึ้นโตขึ้นนะ ใบ อ่าผักกาดขาวปลีอ่ะ นะผักกาดขาวปลีผักกาดเขียวปลีนะอ่าผัก อะไรอีกนะ อ่า ฮ่องเต้ฮ่องเต้ เอ้านะปลูกไปตอนนี้กำลังงามโอ้โหศีลหนึ่งศีลไอ้ศีลสองนะโอ้โหต้องมีศีลนี่งามเชียวนะ เหมือนที่พระเจ้าตรัสไว้เลยว่าถ้าผู้นำผู้ตามมีศีลพืชพันธุ์ธัญญาหารจะเจริญงอกงามดีตอนนี้โอ้งอกงามดี นะแปลงอื่นๆก็กำลังเจริญงอกงาม ขนาดที่ที่ไม่งามนะที่ที่ไม่งามเลยนะก็ยังเจริญงอกงามนะ ที่ที่ไม่งามก็กำลังเจริญงอกงามดี นะ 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 ที่ที่ไม่งามก็เจริญงอกงามดีนะ ขนาดยังที่เลี้ยงง่ายเนี่ยปลูกไม่ไปไม่มาเดี๋ยวนี้เริ่มงามนะเริ่มงามนะเลี้ยงง่ายอาจารย์ชื่นใจจริงๆเลย เนี่ยพลังศีลจริงๆพลังกำลังสี่นี่แหละกำลังสี่พ้นภัยห้านี่แหละเรากำลังจะพ้นภัยห้าภัยจากการเลี้ยงชีพภัยอดอยากนี่กำลังจะพ้นไปเรื่อยนะอ่ามันจะนะมันจะไม่อดเอาเนี่ยนะนะมัน มันจะไปมีภัยอันใหม่มันภัยจากไม่อด พูดไปงั้นแหละนะ นะ นะมันจะมีภัย เอาเป็นว่าเรากำลังพ้นภัยแหละจากการนะที่มันไม่มีอยู่ไม่มีกินนี่แหละนะโอ้แรกๆกับกัน มันก็พืชพันธุ์ธัญญาหารก็กินแต่ผักป่าอย่างเดียวแหละแรกๆนะอะไรนะอาหารดีคือปลีและหยวกอาหารสะดวกคือหยวกและปลีนะกินแต่หยวกกล้วยละเป็นหลักละนะ หยวกกล้วยกับผักกาดนาเป็นหลัก <laughs> ช่วงหลังมาดีขึ้นดีขึ้นนะ ช่วงหลังมาดีขึ้นดีขึ้น นะอย่างนี้เป็นต้นนะ เนี่ยช่วงหลังมาก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นลำดับลำดับเลยนะ โอ้โหมีอยู่มีกินมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเลยนะ โอ้โหต้องมีศีลนี่งามเชียวเดี๋ยวนี้งามกว่าเพื่อนเลยนะแปลงมีศีลงามกว่าเพื่อนเลยตอนนี้โอ้ยน่าชื่นใจ นะ พืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์มีอยู่มีกินเดี๋ยวปลูกขึ้นไปอีกให้เยอะ เนี่ยตรงนะเนี่ยต้องมีศีลนะเนี่ยแปลงมีศีลแล้วเนี่ยแปลงเลี้ยงง่ายก็ไม่เบานะเด็กถึงบอกว่าแปลงเลี้ยงง่ายเดี๋ยวปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นปลูกอะไรก็แทบจะไม่ขึ้นเลยโอ้โหเดี๋ยวนี้เริ่มงามขึ้นมาอ้าวโชว์ภาพเลี้ยงง่ายมาหน่อยสิโชว์ภาพเลี้ยงง่ายมาหน่อยสินะ นะถ้าเจอก็อ้าวโชว์ภาพเลี้ยงง่ายขึ้นมาหน่อยก็ดีนะ เดี๋ยวอาจารย์จะพาไปดูพระไตรปิฎกนะเล่มที่ นะพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสี่ข้อที่หกสิบเก้าข้อที่เจ็ดสิบ นะ เราได้พูดถึง พูดถึงกถาวัตถุสิบนะออกข้อสอบเหมือนกันนะกถาวัตถุสิบเนี่ยนะ โอ้ยต่อไปเดี๋ยวเอากำลังสี่พ้นภัยห้ามาออกข้อสอบอีกนะ ออกอีกดูสิจะตอบได้ไหม นะ นี่นี่นี่อันนี้ที่ไหนเนี่ยที่ เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายเนี่ยที่ปลูกผักอะไรก็ไม่ขึ้นนะเลี้ยงง่ายเนี่ยโอ้ยปลูกแล้วก็ตายไม่ไปไม่มาโอ้ยเดี๋ยวนี้นะงามขึ้นมานั่นนี่เลี้ยงง่ายเนี่ยงามขึ้นมาเชียวนะ อาจารย์ชื่นใจนะตอนนี้นะ นี่แหละปฏิบัติศีล แล้วก็บำรุงดินให้ดีใส่แหนใส่อะไรเข้าไปมีแหนแดงใส่เข้าไป นะขุดร่องนะขุดเป็นร่อง กว้างยาวลึกสักคืบหนึ่ง นะเป็นร่อง นะกว้างกว้างกว้างลึกสักคืบหนึ่งยาวก็เท่ากับแปลงนั่นแหละ ใส่แหนแดงเข้าไปเต็มที่เลยแล้วก็ปลูกก็โอ้คราวนี้ได้กินละ งามขึ้นมาเชียว น่าชื่นใจเหมือนกันนะ เออนะมันมหัศจรรย์นะมันปลูกได้กินเนี่ยอาจารย์ว่าที่นี่เนี่ยปลูกที่เลี้ยงง่ายได้กินนี่รับรองที่นี่รอดตายเชื่อไหม แต่ปลูกที่เลี้ยงง่ายได้กินที่นี่รอดตายแล้วใส่กันเป็นเดือนเลยนะแรกๆก็ไปปลูกกันไม่ได้กินนะได้น้อยๆนะ ได้น้อยๆต้นเล็กๆไม่โตไม่อะไรเลย โอ้โห เดี๋ยวนี้นี่นะนี่ดูสิดูสินั่นนะ ทำท่าจะได้กินนั่นนะ นะไม่ใช่ทำท่าเฉยๆเราหยิบมากินวันนี้ก็ได้กินแล้วนะโต วันโตคืนนะโตวันโตคืนสรุปแล้วที่ที่ปลูกยากที่สุดที่ภูผาฟ้าน้ำอยู่ที่เลี้ยงง่ายตอนนี้กลายเป็นปลูกง่ายที่สุดแล้วเลี้ยงง่ายสมชื่อแล้วนะนี่การปฏิบัติศีล นะที่มีอานิสงส์ นะ นี่แหละเราปฏิบัติศีลได้ถูกตรง นะ ถูกตรงก็ดีอย่างนี้แหละนะ ปฏิบัติศีลได้ถูกตรง สิ่งหนึ่งเมื่อเราปฏิบัติศีลได้ถูกตรงสิ่งที่เราควรจะสนทนากันพูดคุยกัน นะเรียกว่าอะไรเอ่ย เรียกว่ากถาวัตถุ สิ่งที่ควรสนทนากันพูดคุยกันแล้วก็ภาคเพียรปฏิบัติกันนะสิ่งที่ควรสนทนาพูดคุยและภาคเพียรปฏิบัติกันเรียกว่ากถาวัตถุ